แล้วสิ่งที่ยังแปลกสิ่งที่แปลกใหม่ไปกว่าเดิมอะคะคืออะไรอะคะ
จะเป็นเรื่องของสูตรแป้งแล้วก็
ค่ะ
สูตรไส้
อืม
ครับที่ทางผมก็จดอนุสิทธิบัตรแต่ไม่เหมือนสิทธิบัตรนะก็จะเป็นเรื่องของสูตรที่เป็นส่วนผสมของเราไว้อะครับ
ค่ะ อ๋ออย่างที่คุณต้นบอกในเรื่องของการทานแล้วไม่หกเลยเทอะด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ลดบ้างลงไปบ้างแล้วก็มี R&D มาช่วยจัดการเรื่องนี้อยู่เหมือนกันครับ
อื มโอเคค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันก็คือว่าเราขยายสาขาในหลายๆที่เนี่ยในรูปแบบแฟรนไชส์แล้วเพิ่งจะประกาศตัวแล้วก็ ขนมที่ส่งไปยังทุกๆสาขาจะเป็นรูปแบบ frozen นี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นพัฒนาการของตัวสินค้าที่เราค่อยๆจัดการทำแม้กระทั่ง packaging ที่เห็น เป็นกระดาษหลายคนอาจจะแบบ
ค่ะ
ปลอดภัยไหม หรือ มันจะซึมน้ำมันอะไรไหมมันเป็นกระดาษอะเนาะก็ข้างในนี้จะมี
ค่ะ
เป็น coat พลาสติก coat แบบชนิดหนึ่ง
อ๋อ นี่ไงมัน
ใช่มันจะมันๆครับ
ดูนี่เป็นแววๆนิดนึงนะคะ
ครับผม
ปลอดภัยใช่ไหมคะ
ตัวหมึกเองที่ปริ้นลงมาก็จะเป็นแบบหมึกถั่วเหลือง
โอ้โห
ครับผม
ใส่ใจสุขภาพคนทานมากๆเลยค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่ได้ไปบอกลูกค้าทุกคนหรอกแต่เรามองว่าถ้าทำมันคืออาหารเนาะมันเป็นความรับผิดชอบของเราด้วย
ค่ะ อืม
ที่จะให้เขาทานแล้วไม่เกิดอันตราย
นี่แพคเกจจิ้งน่ารักมากเลยค่ะ นอกจากจะปลอดภัยแล้วนะคะ ยังมีความสวยงามน่ารักนี่ เหมาะกับเด็กวัยทีน
อ่า แล้วสุดท้ายในเรื่องที่เป็นเรื่องพิเศษคือว่าเรา
รุ่นใหม่
rebranding สินค้าใหม่ด้วยไม่ว่าจะตราสินค้า packaging
ค่ะ
คือขั้นตัวผลิตภัณฑ์มันเราทำไปแล้วเสร็จไปแล้วก็จะเป็นเรื่องของ packaging ต่อแล้วก็ ธีมของร้านต่างๆที่เป็นเรื่องของการตกแต่งบรรยากาศโดยรวมอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆพัฒนา
โอ้อร่อยแบบนี้หน้าตาน่าทานแพคเกจจิ้งก็ยังดีอีก
นะ
ราคาเท่าไหร่คะชิ้นหนึ่ง
ชิ้นละ 25 บาทเท่ากันทุกไส้เลย
โอ้โห แล้วเมื่อกี้ที่ทำกัดไปนะคะไส้เต็มมากๆเลยคือคุ้มมากๆเลยค่ะ
อ่าถูกต้องพูดดีมากเลยครับชอบ
คือ
ซื้อซื้อซื้อ
คือพ่อค้าใจดีอะค่ะก็ ต้องสนับสนุน
ครับ ทั้งหมดนี้100พอดีครับผม
กลับค่ะ ถ้าเกิดว่าแพมอยากจะทานสามารถหาทานในกรุงเทพได้
อ่า
ในสาขาไหนบ้างคะ
ตอนนี้อย่างที่บอกไปเรามีเปิดแฟรนไชส์ ซึ่งมีการคัดเลือก50เจ้าอยู่ในระหว่างดำเนินการนะ
อืม19
แต่ว่าตอนนี้จะมีที่เปิดกิจการแล้วพร้อมขายคือที่นี่ท่ามหาราช
ค่ะ
ครับใกล้ๆธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์แล้วก็ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
อื
แต่ก่อนจะมีที่ตลาดนัดจตุจักรด้วยแต่หมดสัญญาเช่าไปแล้ว
ม อ๋ออันนี้แพมเคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะว่ามีที่นี่
อ๋อเหรอ เออเออทีนี้ ในอนาคตก็คงจะมีเพิ่มอีก2สาขา
ค่ะที่ไหนคะ
เดี๋ยวขอ อาจจะเป็นที่อารีแล้วก็เส้นพระราม4ตรงข้าม ตึกมาลีนนท์
อ๋อ
ครับแต่ยังไม่ชัวร์นะ
ถ้า ค่ะถ้าเกิดว่าอยากจะติดตามข่าวสารรวมถึงการเปิดสาขาใหม่ๆสามารถติดตามได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อืม ตอนนี้ช่องทางเราอาจจะยังไม่ครบถ้วนแต่เพจ Facebook มีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับผมเข้าไปดูได้ pubstick คุณต่อยเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็Instagram
อืม
ก็ pubstick คุณต่อยภาษาอังกฤษติดกันเหมือนกัน
เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างของรายการนะคะวันนี้แพมก็ต้องขอขอบคุณคุณต้นมากๆเลยนะคะที่ให้แพมได้ชิมขนมอร่อยๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากที่ได้ทานพัฟสติ๊กอร่อยๆไปแล้วนะคะมีเพื่อนแพมเคยสงสัยค่ะว่าทำไมพวกขนมเบเกอรี่เหล่านี้นะคะถึงฟูได้เมื่ออบในความร้อนและขนมเบเกอรี่เหล่านี้ทำมาจากแป้งอะไรนะคะวันนี้แพมมีเกร็ดความรู้วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาฝากกันรับรองว่าฟังง่ายเข้าใจง่ายแน่นอนค่ะ
สำหรับใครที่สงสัยว่าแป้งที่นิยมนำมาทำเบเกอรี่ส่วนใหญ่นั้นคือแป้งอะไร คำตอบก็คือ แป้งสาลีค่ะ แป้งสาลีทำมาจากเมล็ดของข้าวสาลีค่ะ ส่วนที่นำมาทำเป็นผงแป้งนั้นมาจากส่วนที่เป็นเอนโดสเปิร์มกลุ่มเนื้อเยื่อ ซึ่งจะเป็นอาหารสำหรับต้นอ่อนภายในเมล็ดที่ใช้ในการเจริญเติบโตของพืช นำมาโม่ให้เป็นผงละเอียดจนกลายเป็นผงแป้งอย่างที่เราเห็นค่ะ แป้งสาลีเป็นแป้งที่มีสมบัติเฉพาะที่ต่างจากแป้งชนิดอื่น เพราะประกอบไปด้วยโปรตีนกลูเตนินและไกลอะดินในสัดส่วนเท่าๆกัน โดยจะสร้างพันธะไดซัลไฟด์ทำให้ได้กลูเตน ซึ่งมีลักษณะเหนียวและยืดหยุ่น สามารถเก็บกักก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตขึ้นโดยสารที่ทำให้ขึ้นฟูเช่น ยีสต์หรือผงฟูเอาไว้ค่ะ และคำถามที่ว่ายีสต์และผงฟูทำให้เบเกอรี่ฟูขึ้นได้อย่างไร คำตอบก็คือยีสต์จะทำการเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และแอลกอฮอล์โดยการกินน้ำตาลในแป้งขนมปังเป็นอาหาร ระหว่างที่ยีสต์กินอาหารจะเกิดการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน สลายกลูโคส และคายแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ และเมื่อเรานำแป้งไปอบ ก๊าซที่ยีสต์คายออกมานั้นก็จะผุดขึ้นมาระหว่างเนื้อเบเกอรี่ทำให้เกิดเป็นรูพุนจนฟูขึ้นมาค่ะ
อุ๊ยด้านนู้นสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวแพมขอไปถ่ายรูปเล่นแป๊บนึงนะคะ
อ่ะอย่าเพิ่งไปค่ะน้องแพม เวลาของรายการหมดแล้ว ลาคุณผู้ชมก่อนค่ะ
น่าเสียดายจริงๆค่ะที่วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะแพมสัญญาว่าแพมจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเดินเล่นกันต่อค่ะทุกซอกทุกมุมเลยแล้วก็จะพาไปหาร้านอร่อยๆนั่งทานนั่งชิมกันอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะแพมก็หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเก็บความรู้วิทยาศาสตร์ในเรื่องของการลอยตัวเมื่อพลัดตกน้ำนะคะทำไมท้องฟ้าถึงมีสีฟ้าและเบเกอรี่ทำมาจากแป้งอะไรและทำไมถึงฟูเมื่ออบโดนความร้อนคงเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะและวันนี้ค่ะแพมก็ต้องขอขอบคุณท่ามหาราชและร้านพับสติ๊ก by คุณต่อยมากๆเลยนะคะที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะคะแพมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลา 9:30 นทางช่อง MOST Channel สวัสดีค่ะ
In my mind. Said I in my mind. Turn it back around. In my mind. Said I in my mind.